สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สี่ทับสองที่น่ารักของคุณครูนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยสี่สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้เราก็จะมาอ่านบทอ่านเสริม ตัวเล็กนิด มีพิษเหลือใจ เอ๊ะ ตัวเล็กนิด แสดงว่า ตัวละครที่เราจะต้องอ่านในตอนนี้นะคะ คงจะต้องเป็นน่าจะเป็นเจ้าสัตว์ตัวเล็กๆ แต่มีพิษ เอ๊ะ จะมีตัวอะไรบ้าง นักเรียนนึกถึงตัวอะไรบ้างคะ ที่ตัวเล็กๆ แต่มีพิษ อ่า ลองนึกดูสิคะ อ่า นึกได้บ้างหรือเปล่าคะ หากนึกไม่ได้หรือนึกได้แล้ว เราลองมาอ่านกันก่อนนะคะ ว่าตรงกับที่นักเรียนคิดหรือเปล่าคะ ตัวเล็กนิด มีพิษเหลือใจ สัตว์มีพิษมีอยู่ทั่วไป เช่น แมงป่อง ตะขาบ มดแดง และมดคันไฟ พบอยู่บนดิน ในซอกหิน ซอกไม้ และโพรงไม้ ตัวต่อ แตน และผึ้ง พบอยู่ตามต้นไม้ คางคก และปลิง พบตาม ห้วย หนอง คลอง บึง ยุง และบึง บินอยู่ในอากาศ สัตว์แต่ละชนิดมีอาวุธสำหรับต่อสู้ศัตรู อาวุธเหล่านี้ อาจอยู่ตรงส่วนใดของสัตว์ก็ได้ เมื่อมันกัดหรือต่อยศัตรูได้แล้ว ก็จะฉีดน้ำพิษเข้าทางแผลทำให้เจ็บปวด บางชนิดอาจเป็นอันตรายถึงตายได้ เอ จากที่เราอ่านเมื่อสักครู่นะคะ มีสัตว์อะไรบ้างคะ ที่ตัวเล็กนิดแต่มีพิษหลาย มีพิษเหลือใจ แมงป่อง ใช่ไหมคะ ตะขาบ มดแดง มดคันไฟ ตัวต่อ แตน ผึ้ง คางคก ปลิง ยุง และบึง ที่เราอ่านมาสักครู่ นักเรียนรู้จักสัตว์อะไรบ้างคะ เคยเห็นหน้าตาของมันไหมคะ เคยเห็นรูปร่างไหม หรือสามารถจำแนกได้หรือเปล่าว่า พอเห็นเจ้าตัวนี้แล้วเราไม่ควรเข้าใกล้ เพราะมันชื่อว่า อะไร และมีพิษอย่างไรนะคะ อ้าว เราลองมาทำความรู้จักกับเจ้าสัตว์ตัวเล็กๆ เหล่านี้กันดีกว่าค่ะ แมงป่อง อ่า นักเรียนคงจะรู้จักนะคะ ลักษณะมันคล้ายกับปูใช่ไหมคะ แล้วก็มีหางยกขึ้นมานะคะ แมงป่องจะมีเหล็กในอยู่ที่ปลายหางบริเวณตรงนี้ไง ที่เป็นอันตรายมาก นะคะ หากเราไปเข้าใกล้มัน มันก็จะต่อยเราโดยใช้เหล็กในตัวนี้แหละ ทิ่มแทงเราทำให้เราเกิดความเจ็บปวดได้นะคะ หากเรา ผู้ใหญ่ที่โตแล้วอาจจะทนพิษบาดแผลได้ แต่ถ้าสัตว์เล็กๆโดนมันต่อยเข้านะคะ ก็อาจจะตายได้นะคะ ครูก็เคยมีประสบการณ์นะคะ ลูกหมาของครูตัวเล็กนิดเดียวตอนนั้นคุณครูจำได้ มันออกไปวิ่งข้างนอก ครูได้ยินเสียงมันร้องก็วิ่งออกไปช่วย ก็เห็นเจ้าตัวนี้อยู่ใกล้ๆ แล้วก็ มันตัวเล็กมาก มันก็ไม่สามารถทนพิษบาดแผลได้นะคะ ครูก็ยังเสียใจจนถึงบัดนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ตะขาบ เห็นไหมคะ ขามันเยอะแยะไปหมดเลยเจ้าตัวนี้อันตรายนะคะ ที่อยู่มันอยู่ตามพื้นดินใช่ไหมคะ อ่า โดยเฉพาะเวลาหน้าฝนมันก็จะหนีขึ้นมา จากรูซึ่งน้ำท่วม แล้วก็ หากเราไปโดนเข้า มันก็จะกัดเรานะคะ บางคนแพ้ก็ทำให้ปวดหรือสามารถเป็นไข้ได้นะคะ เจ้าตะขาบนี้มีเขี้ยวแหลมอยู่ที่หัวตรงนี้ไงนะคะ ที่เป็นพิษนะคะ ที่บนหัวนี่ไงนะคะ มดแดง มดแดงเป็นยังไงคะ ลำตัวสีแดงใช่ไหมคะ มันมีเขี้ยวที่แข็งแรง อ่า หากเราเคยเรียนในชั้นป สาม มดแดงมันจะกัดเราก่อนแล้วก็ปล่อยพิษทำให้เราเกิดอาการปวดแสบปวดร้อนนะคะ ต่อไปมดคันไฟ ลักษณะของมดคันไฟก็ลักษณะคล้ายกับมดแดงแต่สิ่งที่แตกต่างกันคือส่วนก้นใช่ไหมคะ จะเป็นสีดำนะคะ เหมือนกันเลย มันจะมีเขี้ยวที่แข็งแรง เขี้ยวตรงนี้ไงคะ ที่กัดเราแล้วก็ปล่อยพิษนะคะ แล้วก็ ความแสบร้อนของมดคันไฟเนี่ยจะแสบมากกว่ามดแดงนะคะ ต่อ แตน นักเรียนดูเจ้าตัวต่อกับแตนนะคะ ต่อกับแตนดูแล้วลักษณะของมันจะคล้ายกันมาก แยกแทบไม่ออกเลยนะคะ ครูก็เลยไปศึกษาดูนะคะ เพื่อจะมาอธิบายนักเรียนเข้าใจว่าต่อและแตนนั้นมีลักษณะรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกันนะคะ จนเราอาจจะเรียกมันว่าฝาแฝดก็ได้ แต่เป็นแฝดคนละฝา เพราะขนาดของต่อและแตนนะคะ จะไม่ไม่เท่ากันนะคะ ต่อจะมีขนาดใหญ่กว่าแตนนะคะ ก็คือจะมีลำตัวตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรขึ้นไป ในขณะที่แตนนั้นจะมี ลำตัวจะมีความยาวไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร หากตัวโตนะคะ ประมาณ เซนกว่าถึงสองเซนนั่นคือตัวต่อ หากเล็กกว่านั่นคือตัวแตนนะคะ และแตนจะมีลักษณะผอมเพรียวกว่าต่อนะคะ และยังมีความแตกต่างในด้านการสร้างรัง โดยที่ต่อนั้นจะมีลักษณะการสร้างรังเป็นทรงกลมนะคะ ส่วนแตนนั้นจะมีการสร้างรังหลากหลายรูปแบบ อาจจะเป็นรูปฝักบัว เป็นแผ่นหรือเป็นสายยาวก็ได้นะคะ อันตรายของเจ้าตัวนี้ก็คือมีเหล็กในอยู่ที่ก้น หากเรา เจอรังมันนะคะ อย่าเข้าไปใกล้นะคะ หากเราสังเกตดูข่าวครูเคยดูข่าวนะคะ บางคนไปตีรังต่อหรือรังแตน มันมาทั้งรังเลยค่ะนักเรียนคะ เข้ามารุมทำร้ายนะคะ บางคนถึงกับตายได้เลยนะคะ เพราะทนพิษบาดแผล ทนพิษเหล็กในที่อยู่ตามก้นมันไม่ได้นะคะ ตัวต่อไปค่ะผึ้ง ผึ้ง ผึ้งมีประโยชน์มากมาย สามารถหาน้ำหวานทำน้ำผึ้งนะคะ แต่ผึ้งก็มีอันตรายนะคะ เนื่องจากมันมีเหล็กในอยู่ที่ก้นนะคะ ผึ้งจะไม่ทำอันตรายเรา หากเราไม่ไปยุ่งที่รังมันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเห็นรังผึ้งอย่าเข้าไปใกล้นะคะ ต่อไปคางคก คางคกลักษณะก็จะมีผิวหนังที่ตะปุ่มตะป่ำใช่ไหมคะ ดูเหมือนสัตว์ไม่อันตราย แต่ก็อันตรายเนื่องจากว่ามันมีน้ำพิษอยู่ตามผิวหนังเป็นปุ่มปมทั่วตัวนะคะ ครูเคยเห็นสุนัขบางตัวไปกัดคางคกค่ะ แล้วก็น้ำลายฟูมปากเลยนะคะ เนื่องจากโดนน้ำพิษนะคะ หากเราเจอสุนัขของเราไปเล่นคางคกแล้วเกิดพิษนะคะ เราก็สามารถช่วยได้นะคะ เอาไข่ขาวกรอกมันให้มันอ้วกออกมานะคะ ปลิงโอ้ยพอพูดถึงปลิงแล้วคุณครูไม่ชอบเลยนะคะ ครูไม่ชอบเจ้าสัตว์ตัวนี้นะคะ เป็นอะไรที่กลัวมาก ตัวมันเล็กนิดเดียวนะคะ นักเรียน มันมีปาก เจ้าปากตรงนี้นะคะ มีปากสำหรับกัดและดูดเลือด อุ้ยขยะแขยง พอเห็นแล้วน่ากลัวมากนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะ ปลิงอาจจะน้อยลง มันจะอยู่ตามแหล่งน้ำ ห้วยหนองคลองบึงนะคะ แต่ปัจจุบันนี้จะน้อยลง เพราะอะไรคะ เพราะว่าชาวสวนนะคะ หรือเกษตรกร จะฆ่าหญ้าโดยใช้ยายาฉีดหญ้านะคะ ซึ่งเป็นสารเคมี แล้วก็เจ้ายาพวกนี้บางครั้งมันก็ไหลไปลงสู่แม่น้ำลำคลองนะคะ ซึ่งเจ้าปลิงเนี้ยก็ทนไม่ได้ก็ตายนะคะ ยุง ยุงมีอย่างหลากหลายพันธุ์เลยนะคะ ยุงลาย ยุงก้นปล่อง แต่ยุงทุกตัวก็ถือว่าเป็นอันตรายนะคะ โดยเฉพาะยุงลายนะคะ ทำให้เราเป็นไข้เลือดออกได้นะคะ ยุงจะมีปากแหลมเหมือนเข็ม มันจะดูดเลือดเราไปที่ก้น แล้วก้นเนี้ยแดงเถือกเลยใช่ไหม หากเราตีมัน ในขณะที่มันเพิ่งดูดเลือดเสร็จเป็นยังไงคะ ก็จะปรากฏเลือดสีแดงบนฝ่ามือของเรานะคะ แต่เราก็ไม่ควรให้มัน ดูดเลือดหรือกัดนะคะ เพราะว่ามันเป็นพาหะนำโรคมาสู่เราได้นะคะ บึ่ง อ่า ตัวนี้ครูก็เพิ่งรู้จัก เคยได้ยินชื่อมันมานานแล้วเจ้าตัวบึ่ง แต่เพิ่งมาเห็นลักษณะนะคะ อ่า ตัวดำๆ คล้ายๆกับแมงมุมนะคะ แต่มันก็อันตรายมากเหมือนกัน เพราะมันมีปากแหลมเหมือนเข็ม บึ่งกับยุงนะคะ จะมีลักษณะ อ่า การดูดเลือดกัดกินเหมือนกันนะคะ เพื่อให้เราปลอดภัยจากสัตว์เล็กๆที่มีพิษเหล่านี้ เราควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ หนึ่ง ไม่แหย่หรือล้วงลงไปในซอกหิน ซอกไม้ และโพรงไม้ เพราะอาจมีสัตว์ที่มีพิษอาศัยอยู่ ไม่แหย่หรือทำลายรังของตัวต่อ แตน และผึ้ง เพราะมันหวงรังมาก อาจถูกรุมต่อยได้ สาม เมื่อมีฝนตกหนัก น้ำท่วม เราต้องระวังแมงป่องหรือตะขาบ ซึ่งมักจะหนีน้ำขึ้นมาบนบ้าน สี่ หากจำเป็นว่าเราต้องจับสัตว์ที่มีพิษ เราต้องไม่จับด้วยมือเปล่านะคะ ห้า เมื่อถูกสัตว์มีพิษกัดหรือต่อย เราต้องรักษาให้ทันท่วงที เพื่อเอาพิษออกจากร่างกาย มิฉะนั้นจะเจ็บปวดและเป็นอันตราย อาจถึงตายได้ หากเราโดนต่อแตนหรือผึ้งต่อยนะคะ เราก็ต้องเอาเหล็กในออกก่อนนะคะ ไม่งั้นมันจะปวดมากนะคะ อ่า เป็นยังไงคะ สัตว์ตัวเล็กๆ ดูเหมือนไม่มีพิษ แต่มีพิษน่ากลัวเลยนะคะ เราก็ต้องระวังตัวเองเพื่อให้เราปลอดภัยจากเจ้าสัตว์เหล่านี้นะคะ รวมถึงสัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะคะ อ่า วันนี้ครูก็มีภาระงานให้กับนักเรียนนะคะ เปิดทักษะภาษาหน้า สี่สิบแปด หน้า สี่สิบเก้า ทำข้อที่สี่ ข้อที่ห้า และข้อที่แปด แล้วอย่าลืมทำแบบทดสอบออนไลน์ที่แนบใต้คลิปการสอนด้วยนะคะ หากไม่มั่นใจก่อนที่จะทำแบบทดสอบ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปอ่านเรื่องก่อนได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอให้นักเรียนตั้งใจทำข้อสอบ และก็ตั้งใจทำงานอย่างถูกต้องนะคะ สวัสดีค่ะ